ร้ายทะลุจอ เปิดวลีเด็ดกระเช้าสีดา ทำเรตติ้งพุ่งกระฉูดไม่หยุด เนื้อเรื่องกำลังเข้มข้นสุดๆเลยล่ะค่ะ สำหรับละครกระเช้าสีดา ผลิตด้วยแช่ง 2561 ทางช่องวัน 31 นำแสดงโดยนุ่นวรนุช กรีน อัษฎาพร ปีเตอร์คอร์ป ไดเรนดัล และก๊อตจิรายุ พร้อมนักแสดงมากฝีมืออีกเพียบ โดยตอนล่าสุดเมื่อคืนวันที่ 10 พฤศจิกายนที่ผ่านมา เนื้อเรื่องดำเนินมาถึงตอนที่ 13 แล้ว มีฉากดราม่าเพียบ รำนำก็ยังคงร้ายไม่หยุด แถมมีวลีเด็ดเรียกแม่สิลูก ที่ทำฮือฮาสุดๆ จนแฮชแท็ก #กระเช้าสีดา EP 13 ติดเทรนด์ทวิตเตอร์อันดับที่ 3 สามารถกวาดเรตติ้งไปได้ทั้งหมดทั่วประเทศ 5.337 BKK 5.715 All Band 4.772 Rural 5.474